อันนี้พามาดูนะฮะอีกห้องหนึ่งที่พิเศษนะฮะ PENTHOUSE นะอันนี้ต้องเรียกว่า PENTHOUSE แล้วตอนนี้อยู่ที่ Park Origin พร้อมพงษ์นะหรือว่า Park ยี่สิบสี่นะ PENTHOUSE ขนาดประมาณ ร้อยเก้า ตารางเมตรนะฮะ มันเป็นห้องที่เอา สอง ห้องนอน สอง ห้องมา combine นะ แล้วก็ระเบิดพื้นที่ตุ้มเลยนะ มันก็จะได้พื้นที่ที่ใหญ่มากเลยนะ อย่างโซนตรงเนี้ย คือ living นะ living คือใหญ่กว้างนะฮะ กระจกก็เต็มนะครับ แล้วก็ห้องที่เนี่ยเขามีการอัปเกรดนะ มีการอัปเกรดสเปค แอร์เป็นฝังฝ้า พวกครัวต่างๆ ก็อัปเกรดใหม่หมดเลยนะครับ อย่างครัวตรงนี้นะ อันนี้เขาก็ทำชุดครัวใหม่เลยนะทำครัวเป็นตัว U นะ แล้วก็ล้อมแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเหมือนครัวแบบโอมากาเสะนะ ยืนปุ๊บทำครัวไปแจกข้าวให้คนกินไปนะ ก็ข้อเสียนิดนึงคือมันไม่ได้มีโต๊ะทานข้าวนะเขาก็จะเป็นนั่งที่ island แทน นะ แล้วก็ครัวก็เป็นหินนะ พวกสเปค วัสดุที่เขาเอามาใส่ให้ในห้องนี้ก็โอเคอยู่นะ ส่วนของ living นะฮะ living ได้ living ที่ค่อนข้างกว้างนะ ระยะดูทีวีนี่คือดีเลยนะครับ อาจจะตู้ทีวีเล็กไปนิดนึง แต่ว่าส่วนโซฟาเนี่ย ถ้าถ้าวางเต็มๆก็ถือว่า ได้โซฟาที่น่านั่งนั่งกันได้หลายคนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนใหญ่นะครับ ห้องนอนใหญ่เนี่ยใหญ่จริงๆนะครับ โซนตรงนี้อ่าไหนๆก็เดินผ่านแล้ว เนื่องจากว่ามันมันเป็น combine นะ บางทีมันก็จะต้องมีเสาโครงการเดิมอยู่ แต่ตรงนี้เขาก็พยายามปลูกหลอกเสาให้มันดูเรียบร้อยดูสวยนะ แล้วก็ในช่องเสาตรงเนี้ย เขาก็ทำเป็นโต๊ะทำงานนะ ก็แบ่งเป็นโซนทำงาน ผมว่ามันก็ใช้งานได้จริงนะ เวลาทำงานก็ให้มันแยกขาดจาก living จะได้ไม่ ไม่ไม่กวนกันอ่ะนะ แล้วก็ระหว่างทางก็บิ้วหมดเลยนะ เป็นตู้ชงตู้โชว์ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูห้องที่เจ๋งมากๆก็คือห้องนอนใหญ่นะ ห้องนอนใหญ่นี่ใหญ่มากเลยนะครับ วางเตียง king size นะครับ มีโต๊ะแต่งหน้านะ ระยะปลายเตียงก็เหลือเฟือเนี่ย ผมเดินสบายเลย ระยะรอบเตียงนี่แบบใหญ่โตอลังการมากนะ แล้วเขาก็ตกแต่งด้วยแบบหินอ่อนสีเทาอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ตัดด้วยสีทอง สวยนะฮะ ส่วนสเปคในห้องก็ เป็นมาตรฐานพาร์คนะฮะ บานเลื่อน บานสูงเต็มสุดจากพื้นถึงฝ้าสุดจากซ้ายถึงขวา สวยนะฮะ แล้วก็ห้องนอนเสร็จเข้ามาก็มี walk-in closet นะ walk-in closet เป็น walk-in closet ที่จริงจังมาก เพราะว่ามีประตูปิดได้ด้วยนะฮะ แล้วก็ห้องนี้มีแอร์ มีตู้เสื้อผ้าเป็น โอ้ ล้อมรอบ เก็บของมาโหฬารมหาศาล นะครับ แล้วก็นั่งอยู่ในนี้ได้ทั้งวันนะ ถ้าใครชอบแต่งตัวนะครับ แล้วก็ส่วนของห้องน้ำเขาก็มีการอัปเกรดด้วยนะครับ อย่างตรงนี้ก็อัปเกรดใส่อ่างอาบน้ำแบบ full scale นะ อันนี้คือนอนอาบได้เต็มๆนะครับ แล้วก็ห้องน้ำแสงธรรมชาติสาดเข้ามาในห้องได้นะฮะฆ่าเชื้อโรคนะครับ แล้วก็มีโซน shower นะ ก็อาบน้ำได้จริงจังนะ ก็เอาเป็นว่าโซนของห้องนอน master เนี่ยประทับใจมากนะ ถ้าใครที่หาเป็นอารมณ์แบบคอนโด อารมณ์บ้านใจกลางสุขุมวิทนะฮะที่แบบต้อง master ใหญ่ๆเนี่ยมาดูห้องนี้นะจะประทับใจแน่นอน นะในส่วน พาไปดู master แล้วนะ ด้วยความที่มันเป็น PENTHOUSE นะมันก็จะมีอีกสองห้องนอนนะครับ มาดูห้องนอนที่สองกันก่อนนะครับ ห้องนอนที่สองนะก็เป็นห้องที่วางเตียง queen size ได้ นะครับ แล้วก็มีพื้นที่ รอบเตียงระดับหนึ่งนะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้านะ แต่ว่าตู้เสื้อผ้าจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ก็ถือว่าเด็กๆอยู่ก็ ไม่ได้เก็บของอะไรมากมายนะครับ ปลายเตียงก็มีที่เก็บของได้เยอะนะครับเขาก็ทำฟังก์ชันมาได้โอเคนะสำหรับห้องนอน นะครับ แล้วก็ห้องน้ำห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำแบบแชร์กัน นะครับ ถ้าใครอันนี้เป็นห้องน้ำเดิมของทางพาร์คยี่สิบสี่เขา นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เด่นก็คือมีอ่างอาบน้ำให้นะครับ แล้วก็เอ่อ access สองทางนะ จากห้องนอนสองหรือจากห้องนอนสาม นะครับอ่ะเราเดินมาโผล่ที่ห้องนอนสามนะห้องนอนสามนี่ก็จะเป็นห้องนอน เล็กจิ๋วสุดนะครับ ก็จะวางเตียงแบบเตียงเดี่ยวนะครับ ก็อยู่สบายๆนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับ PENTHOUSE แบบ ร้อยเก้า ตารางเมตรนะ ห้องนี้สามถามเซลล์มาราคาอยู่ประมาณ สามสิบ ล้านนะ ก็ผมว่าคนซื้อก็ expect อยู่อาศัยคล้ายๆอารมณ์บ้านแหละนะ แต่ว่าอยู่ใจกลางสุขุมวิทนะครับ เพราะว่ายังไงซอย ยี่สิบสี่ มันก็เป็นซอยที่ ความเจริญสูงสุดแล้วนะ ถ้า ยี่สิบสี่ ก็เทียบเท่าทองหล่ออ่ะพูดง่ายๆนะครับ สำหรับใครที่สนใจโครงการนี้หรือหาบ้านหาคอนโดไซส์ใหญ่นะ ลองคุยมาก็ได้นะ เดี๋ยวผมช่วยแนะนำให้ เพราะว่าผมก็รู้จักทำเลแถวนี้ดี แล้วก็อย่างห้องนี้ก็เป็นห้องที่น่าสนใจนะ ถ้า อยากจะมาดูก็เดี๋ยวผมเอา contact sales ให้นะครับ โอเค วันนี้ประมาณนี้นะ ไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าพามาดูกันอีกทีหนึ่ง มีห้องน่าสนใจเยอะนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน สวัสดีครับ